สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับจ๊ะเอ๋จ๋าพาสุขค่ะ วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานกันอีกแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานที่เราจะทำวันนี้เราจะทำเป็นดอกกุหลาบบานนะคะ ซึ่งจะมีสีเกสรด้านในนะคะ เป็น เป็นทูโทนนะคะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมกันบ้างนะคะ ว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ตามกันไปดูเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมคือ มีเหรียญนะคะ อันที่สอง กรรไกร อันที่สาม จะเป็นแหนบช่วยดึงนะคะ และสุดท้ายสิ่งที่สำคัญมากก็คือ ribbon นะคะ ขนาดความยาว ห้าสิบห้า เซน จำนวน สี่ เส้น และที่ใช้สำหรับเกสรนะคะ จะใช้ขนาดความยาวอยู่ที่ สิบห้า เซน จำนวน สี่ เส้นเช่นเดียวกันนะคะ ริบบิ้นที่ใช้จะเป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ ที่ใช้วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นยาวก่อนนะคะ โดยจะพับทบลงมาประมาณ สิบ เซน แยกริบบิ้นออกจากกันนะคะ โดยเราจะใช้เส้นที่หนึ่งตั้งไว้ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองจากด้านล่าง เส้นที่สี่สอดลอดผ่านเส้นที่หนึ่งแบบนี้แล้วก็ควักเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็จับริบบิ้นให้กระชับ โดยเราจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลยนะคะ และทำการล็อกเหรียญโดยการใช้เส้นด้านสั้นพับลงมาทับกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นฐานสีธรรมดาเลยนะคะ เส้นสุดท้ายก็สอด ใครที่ทำฐานสีเป็นแล้วก็สามารถข้ามไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็กดบีบกันเหรียญหลุดและพลิกกลับด้านเพื่อล็อกเหรียญอีกชั้นหนึ่งนะคะ โดยจะใช้เส้นด้านสั้นทำการสอดเก็บเพื่อล็อกเหรียญสอดครบทั้งสี่ด้านแล้วก็กดด้วยนะคะ ครบแล้วจากนั้นเราจะพลิกกลับด้าน เพื่อทำกลีบดอก โดยเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จะเป็นเส้นด้านบน วิธีการพลิกริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ ประคองไว้นะคะ และพลิกอีกครั้งหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ พลิกริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็พลิกอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ เราจะทำการสอดด้านข้างตรงนี้นะคะ นิ้วชี้เราก็ประคองด้านบนไว้ อ่ะ จากนั้น เราก็ดึง จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ถัดมา เราก็จะทำกลีบ ที่สอง ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ พลิก ribbon ไปด้านหลัง ประคองไว้ แล้วก็ พลิกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสอดด้านข้างตรงนี้ ทำกลีบที่สาม พลิก ribbon ไปด้านหลัง แล้วก็ พลิกอีกครั้งหนึ่ง สอดด้านข้างตรงนี้ กลีบสุดท้าย พลิกไปด้านหลัง แล้วก็พลิกอีกครั้งหนึ่ง สอดด้านข้าง ประคองไว้แล้วดึงค่ะ เมื่อเราได้กลีบข้างนอกแล้วนะคะ ลักษณะของ ribbon เขาจะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะใช้ ribbon เส้นที่สั้น ที่เราเตรียมไว้สี่เส้นนะคะ ทำการสอดข้างหลังของเส้นนะคะ ดึง ribbon มาแบบนี้ แล้วทำการสอดด้านหลัง จะเป็นแบบนี้ จะได้หนึ่งคู่ ต่อมา เส้นที่สอง สอดด้านหลัง อ่ะ ก็จะได้อีกหนึ่งคู่ พลิกกลับมา เส้นสุดท้ายสอดด้านหลังตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ สีเหลืองจะอยู่ด้านหลัง สีที่เราจะทำ เกสร จากนั้นเราจะทำการ ทำเกสรด้านในแบบนี้ หมุนนะคะ โดยการจับ ribbon ขึ้นมาจะจับคู่ไหนก่อนก็ได้ จับคู่แรก แล้วก็คู่ที่สอง ทับด้านบน คู่ที่สาม ทับด้านบนเหมือนกัน คู่สุดท้าย วนมาทับเหมือนกัน ก็จะได้แนวนี้นะคะ พอเราทับมาแบบนี้เราก็ต้องวนไปด้านนี้ จับเข้าหากันนะคะ โดยเราจะทำการหมุนและกดตรงกลางตรงนี้ กดลงพร้อมกับหมุนด้วยนะคะ กดตรงกลางแล้วก็หมุนด้วย สักสองรอบนะคะ หนึ่งรอบละ พอครบสองรอบแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราจะเอาเส้นสีเหลืองที่อยู่ด้านนอกสอด พลิก ribbon แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดตรงนี้เลย จะทะลุออกตรงนี้แล้วก็ดึง เส้นถัดมาจะเป็นสีขาวเราจะปล่อยไว้ก่อนนะคะ ยัง ยังไม่ทำอะไร เราก็วนมา ส่วนตัวที่พวกนี้สามารถใช้นิ้วหนีบไว้แบบนี้ หนีบไว้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ เราก็วนมากีบนี้ กีบที่สอง วิธีการโค้งมาแบบนี้เฉยๆค่ะ แล้วก็สอด ดึง อ่า สีขาวเราจะปล่อยทิ้งไป ยังไม่ทำอะไร ก็วน จากนั้นเราจะเอาสีเหลืองทำแบบนี้นะคะ พลิกแบบนี้ แล้วก็สอด ถ้าใครไม่ถนัดก็อาจจะใช้ ribbon ยาวกว่า สิบห้า เซนก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้จะทำแบบพอดีเลย ต่อมาสีขาวเราจะปล่อยทิ้งไปก่อน สีเหลืองอันสุดท้าย เราก็จะสอดช่องนี้ พอสอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ สีเหลือง จากนั้นเส้นสีเหลืองเราจะพลิกกลับมาด้านหลังเพื่อจะตัดออกนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตัดออกมันจะซ้อนกันแล้วจะทำกลีบยาก ตัดสีเหลืองออกไปแล้วทีนี้พลิกกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะทำกลีบต่อเลย เส้นไหนก่อนก็ได้ เริ่มวนตามตามรอบเขาเลยนะคะ เลือกมาแล้วก็หยิบคู่กัน พร้อมกับวนหยิบมาแบบนี้ ให้เป็นวงกลมแบบนี้ พอครบรอบแล้ว เราก็จะทำกลีบชั้นในนะคะ วิธีการอ่ะตัวที่ยาวๆเนี่ยเราก็ใช้นิ้วหนีบไว้ก่อนก็ได้ ปล่อยเส้นหนึ่งออกมาก่อน นิ้วชี้ประคองไว้นะคะ วิธีการคือพลิก ribbon ไปด้านหลัง แล้วเราก็สอดใต้กลีบนี้ ถ้ายากก็ใช้แหนบในการช่วยก็ได้ แล้วก็ ดึง ต่อมา วนมาเหมือนเดิม เส้นที่สอง พลิกไปด้านหลัง แบบนี้ แล้วก็สอด วนมา เส้นที่สาม พลิกไปด้านหลัง แล้วก็สอด เส้นสุดท้าย พลิกไปด้านหลังแล้วก็สอด ต่อมาเราจะทำกลีบชั้นนอกเลยนะคะ โดยใช้เส้นด้านยาว พลิกไปด้านหลังเหมือนเดิม พลิกไปสองรอบนะคะ พลิกหนึ่ง แล้วก็ พลิกอีกรอบหนึ่ง เอาใหม่ค่ะ พลิกไปด้านหลัง อ่ะ มือประคองไว้ แล้วก็จับ พลิกอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ แล้วเราจะสอดใต้กลีบ กลีบนี้นะคะ โดยจะข้ามกลีบนี้มาก่อน ข้ามหนึ่งกลีบแล้วมาสอดกลีบที่สอง ก็จะลอดออกตรงนี้ แต่ว่าเราจะยังไม่ได้ดึงแน่นนะคะ หลวมๆไว้ก่อน ต่อมา พลิกไปด้านหลัง มือประคองไว้ แล้วก็ พลิกไปด้านหลังอีกรอบหนึ่ง สอดข้ามกลีบที่หนึ่ง มาสอดกลีบสอง กลีบสาม พลิกไปด้านหลัง มือประคอง แล้วก็พลิกไปด้านหลังอีกรอบหนึ่ง สอด กลีบนี้ กลีบสุดท้าย พลิกไปด้านหลัง มือประคองไว้นะคะ นิ้วชี้ตรงนี้ แล้วก็พลิกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สอด ข้ามกลีบนี้มาสอดกลีบสอง เนี่ยค่ะ สาเหตุที่ไม่ให้ดึง เพราะว่าถ้าเราดึงตรงนี้แน่น แล้วเราจะสอดไม่ได้ ครบทั้งสี่เส้นแล้ว ทีนี้เราก็จะค่อยๆดึงโดยการใช้นิ้วชี้ตรงนี้ค่ะ ประคองกลีบออกมาแบบนี้ ดัน แล้วก็ดึง ให้กลีบซ้อนอยู่ด้านในแบบนี้ ค่อยๆดึง ซ้อนไปแบบนี้ แล้วก็หมุน ประคองไว้ แล้วก็ดึงฝั่งนี้ กลีบที่สาม ดึงมา แล้วก็ใช้นิ้วประคอง จากนั้นก็ดึงฝั่งนี้ กลีบสุดท้าย ดึงมา แล้วก็ใช้นิ้วประคอง ให้อยู่ ระหว่างกลีบตรงนี้ ทีนี้เราก็ตรวจสอบว่าตรงไหนไม่สวยจัดให้พอดี เอาเท่าที่ชอบที่คิดว่าสวยงาม จากนั้นจะทำการพลิกกลับด้าน ขั้นตอนนี้ ribbon เราจะสอดเก็บก็ได้แล้วตัดส่วนเกินออกทั้งหมด หรือว่าเราจะทำการตัดและตกแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค อันนี้จะขอตัดตกแต่งนะคะ จะได้แบบนี้นะคะด้านหลัง ทีนี้มาดูด้านหน้า ก็จะเป็นแบบนี้เลย ดอกกุหลาบสวยๆ กุหลาบบานนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ลองทำตามดูนะคะ ก็ไม่ยาก คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ